มิสเตอร์ชลจัดโปรโมชั่นเอื้องสายครับต้อนรับฤดูเอื้องสายสวยๆครับแทงช่อแทงดอกกันแบบนี้แล้วนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ เรียกว่าสายลำยาวแบบนี้นะครับ นี่ดูครับ เอื้องสายหลวงนะครับดอกสวยๆเลยสเปคที่ส่งคือสเปคนี้เลยนะครับเป็นสเปค กล้วยไม้เกาะตอนะจัดไปครับ ราคาพิเศษสุดๆจัดโปรโมชั่นนะครับสเปคไม้เกาะตอสเปคนี้เลยนะครับออกดอกแบบนี้ ราคาอย่าตกใจครับ3ต่อฟรีค่าจัดส่งนะครับ ถือว่า คืนกำไรสู่ผู้บริโภคนะครับสำหรับคนที่ดูช็อต ช่องนี้นะครับ
จำหน่ายเป็นชุดครับ ชุดละ 3 ต้น รวมราคา 360 บาทครับ เฉลี่ยต่อต้นอยู่ที่ 120 บาท รีบสั่งจองกันเข้ามาครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษสุด
ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้เปิดตัวกล้วยไม้ลูกผสมนะครับโอโน่ผสมกับสายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งก็สวยงามมากๆครับเริ่มแทงช่อแทงดอกแบบนี้ นำมาจำหน่ายให้แฟนๆในราคามิตรภาพนะครับลูกผสมนี้ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันในราคา150 บาทนะครับ จัดไป ครับตัวต่อไปก็พบกับกล้วยไม้แสนสวยนะครับมีบางท่านมิสเตอร์ชลหยิบผิดไปนะครับส่งไปให้ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้ครับโอโน่เผือกดีอกดีใจส่งรูปมาให้มิสเตอร์ชลดูว่ามิสเตอร์ชลพลาดไปซะแล้วแต่ไม่เป็นไรครับแฟนๆได้ของดีมิสเตอร์ชลก็ดีใจนะครับ โอโน่เผือกสวยๆเลยครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ในราคามิตรภาพนะครับราคาย่อมเยาครับ ก็ในราคา250 บาทนะครับ จัดไปถือว่าของหายากของดีๆนะครับสวยๆแบบนี้ เรียกว่า ต้องซื้อไปปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านนะครับ ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ค่อนข้างจะหายากนะฮะลำสวยๆทิ้งใบหมดแล้วบางท่านที่ชอบข้างสั้นนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับซื้อไปนี่ส่งง่ายนะครับแล้วก็พร้อมออกดอกแต่เป็นข้างสั้นที่ไม่ธรรมดาครับข้างสั้นเซมิครับ ก็สนนราคาครับ ต่อละ500 บาทนะครับถือว่าสวยงามมากๆครับตัวนี้ นี่ครับ Touch of Cross ครับ ชื่อเขานะครับ Touch of Cross ดูลำครับยาวเกือบเกือบเมตรนะ แล้วก็ดอกนี่สวยมากๆนะดูครับนี่ เป็นดอกด่าง นะครับนี่ออกดอกแบบนี้เลย ก็ถือว่า เป็น ตระกูลเอื้องสายนะครับ ที่ เรียกว่าสวยงาม perfect เลยครับสำหรับคนที่ชอบไม้ด่าง อันนี้ไม่ใช่ใบด่างนะครับแต่ดอกด่าง ก็สนใจก็สั่งซื้อมาให้ถือว่าเป็นไม้หายาก เรียกว่าในสมัยก่อนถ้าเป็นกล้วยไม้ตัวนี้นี่ก็ต้องมีเงินนะต่อลำเนี่ยเป็นหลักหมื่นนะครับ ปัจจุบันนี่ก็เรียกว่าราคาลงมาเยอะแต่ก็ยังแพงอยู่ จัดไปครับราคามิตรภาพ600 บาทนะครับถือว่าราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับมิสเตอร์ชลก็นำมาจำหน่ายให้กับแฟนๆโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ครับเอื้องแปรงสีฟันเผือกนะครับสวยๆเลย ช่วงนี้ ไม้ จะงามแล้วก็สวยเป็นพิเศษนะ ลำแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ค่าจะตรงอาจจะต้องสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นไม้คุณภาพนะเอื้องแปรงสีฟันเผือกไม้หายากนะครับ นี่ครับ ช่อนี่ยาวใหญ่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย จัดไป เอื้องแปรงสีฟันเผือกครับ ยาวเกือบเกือบเมตรแหละครับ ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไม้สเปคนี้ค่าจัดส่งก็อาจจะสูงหน่อยเพราะว่ากล่องยาว ก่อนที่จะไป ชมนะครับไม้ที่จำหน่าย ก็ชมต้นแม่พันธุ์เขาก่อนครับก็เป็นต้นที่ ต้นนี้เลยนะครับที่จะประกาศจำหน่ายเนี่ยก็คือเป็นต้นแม่พันธุ์ทางเจ้าของไม้เนี่ยเขาบอกว่า เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม้ถ้าเอื้องแปรงสีฟันก็ต้องต้นนี้แหละครับเป็นต้นที่ เรียกว่าได้รับการยอมรับแล้วก็ช่อยาว มากๆช่อยาวที่สุดนะครับ ในส่วนของแปรงสีฟันนะครับก็มีต้นจำหน่าย ว่าช่อยาวมันยาวยังไงนี่ครับ ยาวแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยครับเนี่ย เอื้องแปรงสีฟันนะครับช่อนี่สวยมากแล้วก็ยาว ครับก็เป็นลูกของเจ้าต้น ที่ได้รับการยอมรับต้นนี้แหละครับเสือโคร่งฟิลิปปินส์ครับช่วงนี้ถึงฤดูกาลของเขาแล้วนะครับต้นสวยๆนะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ออกดอกทั้งปีแล้วก็ออกดอกเก่งมาก ต้นนี้สีสันครับไม่ต้องห่วง สีแดงแป๊ดเลยนะครับ สวยงามมากๆนะช่วงนี้ออกดอกกันพรึบพรับหมดครับนี่ออกดอกฤดูกาลของเสือโคร่งฟิลิปปินส์เขาเลยแหละนะ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกกันแบบ ทางท่านเจ้าของไม้ท่านก็บอกว่า เวลาที่เขาออกดอกครับช่วงนี้ดกหน่อยแต่ว่าโดยมากแล้วเนี่ย มันจะออกทั้งปีเลยครับเนี่ยเข็มแสดครับช่วงนี้ก็เริ่มแทงช่อสวยๆฝักเก่ายังทิ้งไม่หมดเลยครับออกดอกใหม่อีกแล้วนี่ครับดู เข็มแสดครับสวยๆเลย เนี่ยต้นนี้ ออกช่อออกดอกกัน2ช่อเลยสวยงามมากๆนะครับเป็นไม้เกาะตอนะครับคุณภาพแบบนี้เลย ถ้าซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนี่ก็เรียกว่าได้ไม้ดีมีคุณภาพไปแหละครับ ก็เริ่มที่จะให้ดอกกันแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มเข้าสู่ หน้าแล้งแล้วนะครับไม้หลายๆต้นที่เป็นช่วงออกดอกช่วงนี้ก็เริ่มเบ่งบานออกดอกกันจะถึงฤดูกาลออกดอกของเขาแล้วครับต้นสวยๆงามๆสวยๆแบบนี้เลยครับหนวดพรามนะครับ ก็เป็นกอเป็นสวยมากๆนะครับรากนี่สวยมาก เวลาออกดอกนี่จะเป็นสีม่วงสวยๆเลยนะครับหนวดพรามเบอร์นี้ก็มีไม่กี่กอนะครับ เต็มที่ก็ประมาณไม่ถึง10กอครับช้าอาจหมดนะครับเพราะว่า เลี้ยงได้สมบูรณ์แล้วก็สวยงามจริงๆมาอีกแล้วครับถึงฤดูกาลเขาแล้วนะครับเริ่มออกดอกให้ได้รับการเชยชมอีกรอบนะครับเป็นพวกตระกูลม้าบินม้าวิ่งนี่แหละครับต้นสวยๆเลยครับนี่กระถางแบบนี้นะครับไม้เบอร์นี้เรียกว่า เล็ดลอดจากการขายดิบขายดีมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นรุ่นลูกแล้วครับตัวนี้ก็ให้ดอกก้านช่อดอกนี่ของปีที่แล้วยังเหลืออยู่แต่ตอนนี้เริ่มแทงช่อใหม่รุ่นใหม่มาแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่สอบถามถึงเนี่ยบางทีถ้าไม้ไม่ให้ดอกเนี่ยบางทีมิตรชนก็จะไม่แนะนำมาขายนะครับเพราะว่าบางทีคนปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็อยากจะเห็นดอกต้นกำลังสวยๆงามมากๆครับนี่ให้ดอกแล้วนะครับช่วงนี้สำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้สกุลเข็มนะครับ เราก็มีต้นสวยๆน่ารักน่ารักนี่มาจำหน่ายสีนี่จี๊ดจ๊าดเลยครับ ก็เป็น กล้วยไม้สกุลเข็มนะครับ จะแดงก็ไม่แดงบางต้นนะครับจะออกแนวออกส้มๆเหมือนกันนะครับคนที่ชอบไม้สีจี๊ดจ๊าดก็ต้องไม้เบอร์นี้เลยนะครับนี่สวยมากๆนะครับออกดอกแล้วต้นนิดเดียวครับนี่ออกดอกหมดแล้วต้นนิดเดียว ดูครับ ก็ จำนวนจำกัดนะครับตรงนี้เบอร์นี้ มาแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้สายพันธุ์แท้นะครับนี่ สายพันธุ์แท้ๆกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้มาแล้วนะครับนี่ เข็มญี่ปุ่นครับเข็มญี่ปุ่นที่บางท่าน มักจะเข้าใจผิดกับเจ้าหลุยชินารี่ครับดอกตัวจริงเสียงจริงเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ดอกจริงๆเขาเลยนี่ มาชมกันเวลาเขาออกเป็นพุ่มเป็นกอนี่ครับดูครับ ความสวยงามของเขานี่ เป็นแบบนี้เลย ก็หางจะยาวแบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆหางนี่ยาวมากๆครับดูครับ นี่ครับเข็มญี่ปุ่นตัวจริงเสียงจริงครับ
ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้ นักกล้ามเหลืองนะครับซึ่งก็เป็นไม้ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับ ก็ราคา200 บาทนะครับตัวนี้กำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่งเลยนะครับก็ถือว่าเลี้ยงง่ายออกดอกเก่งเลยครับตัวนี้ถ้าเรียกว่าดูแลเขานิดหน่อยนะฮะไม่ต้องออกแรงมากๆก็ได้เห็นดอกพรึบพรับแบบนี้แหละครับก็ราคาก็อยู่ที่200 บาทครับ ตัวนี้เรียกว่าดอกใหญ่จริงๆสิงโตล่มเหลืองครับก็เรียกว่าเหลืออีกไม่กี่ต้นแล้วครับมีจำนวนไม่มากดอกสวยๆแบบนี้เลยถือว่ามิสเตอร์ชลมานำมาประชาสัมพันธ์ซ้ำเนี่ยราคาจัดไปครับ200 บาทนะครับเรียกว่าสวยจริงๆนะครับสิงโตล่มเหลือง ตัวต่อไปครับสิงโตนักกล้ามหลังคาดำครับซึ่งก็สวยงามแล้วครับช่วงนี้ก็ออกดอกกันสะพรั่งเหมือนกันนะครับราคาก็200 บาทจัดไปครับ ถือว่าช่วงนี้ครับเจ้าตัวนี้นี่ออกดอกกันพรึบพรับไปหมดเลยนะครับก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับถือว่ามิสเตอร์ชลก็พยายามจะหาของที่ดีมีคุณภาพมาจำหน่ายนะครับ
เอื้องผึ้งตอสวยๆครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเริ่มที่จะแทงช่อดอกแล้วนะครับเอื้องผึ้งเนี่ยเป็น อะไรที่ถ้าจะซื้อหาก็ต้องช่วงนี้แหละครับนี่ครับบางต้นนี่แทงช่อดอกแล้วเห็นไหมครับนี่เป็นดอกตุมๆแล้วนะครับนี่ นี่ต้นนี้เขาเพิ่งเริ่มแทงเห็นไหมครับนี่ช่อดอกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าซื้อหาช่วงนี้ครับส่งง่ายเพราะเอื้องผึ้งเป็นกล้วยไม้ที่ เรียกว่าดอกค่อนข้างจะบอบบางถ้าซื้อดอกบานไปเนี่ยส่งยากมากนะครับถ้าซื้อสเปคขนาดนี้ไปเนี่ยได้เชยชมดอกแล้วก็สบายใจสวยงามแน่ๆนะครับเอื้องผึ้ง พญาไร้ใบครับช่วงนี้เริ่มแทงช่อแล้วนะครับนี่ แทงช่อหมดแล้วนะครับนี่ เรียกว่าซื้อมาช่วงนี้ครับส่งง่ายนะครับบางต้นนี่แทง 2-3 ช่อเลยนะครับนี่ดู ก็ถือว่า เป็นกล้วยไม้คุณภาพอีกเบอร์นึงครับพญาไร้ใบนะครับนี่แทงช่อนี่ โอ้โหดูครับ ออกดอกกันพืบพรับเลยช่อยาวมากๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม้ตัวเนี้ย เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับขนาดไม่มีใบเขายังอยู่ได้ก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันนะครับพูดไปเรื่อยนะมิตรชนนะฮะออกดอกออกช่อหมดแทงกันปริมๆหมดแล้วนะครับนี่ ดอกทั้งปีนะครับอิพิเดนตัมมิตรชลไม่ได้ มาประชาสัมพันธ์หลายรอบนะครับกลับมาหนนี้ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับไม่เถอะทะต้นนี้สวยงามนะครับนี่ สเปคแบบนี้เลยนะครับส่งไปเนี่ยจะชอบแบบแทงดอกปริมๆแบบนี้ส่งไม่เสียหายและไปบานที่บ้านก็มีนะครับ อิพิเดนตัมครับนี่
ครับสำหรับอัปเดตประจำ สัปดาห์นี้นะครับก็เรียกว่ารวบรวมกล้วยไม้ที่กำลังออกดอกกันสะพรั่งในช่วงนี้นะครับเรียกว่ามากันเป็นชุดเลยนะครับก็คงจะต้องจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็แฟนๆก็เรียกว่าคงจะ happy นะครับเห็นกล้วยไม้สวยๆแบบนี้ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม สวัสดีครับ